สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ วันนี้มา มึงคุณตาเฮ็ดวาว <laughs> วาวยังกับพ่อครับ
มาสองห้อง
โอ้นี่ครับ
ทำ
เฮ็ดวาวให้หลาน
จากก้านมะพร้าว
<laughs> โอ้ อันนี้กะเอาเลยป่ะครับนี่ครับ
แม่นก็เอาบ่ใส่ตลับเมตรคือเขา
<laughs> วิ วิศวกะ
อืมครับ
<laughs>
กะกะเอา
โอ้งามงาม
เขาใส่
ต้องใส่ผ้าอิหยังพ่อนี่
ถุงถุงปูนถุงปูน
ใส่ผ้าอิหยังเฮ็ด โอ้ถุงปูน
ถุงปูนธรรมชาติของเรา
โอ้
อ๋อมันบ่ทันแล้วเสร็จ
เขาเอิ้นวาวสองห้องบ่ครับ
แม่นบ่ทันเสร็จมันยังมีอีกอยู่มัน
โอ้ เอากันวาวจุฬาเอิ้นจั่งใดครับวาวจุฬาเอิ้นจั่ง
ทันแล้ว จุฬามันก็สิมาจั่งซี้มันมาจั่งซี้
อ๋อหางคือจั่งปลานี่บ่ครับ
มันเป็นหางปลา
หางปลาวาวจุฬา
แม่น มันเป็นสองห้อง
โอ้ ห้องห้องห้องหนึ่งน้อยน้อยลงแม่นบ่ครับ
แม่นห้องน้อยลง
โอ้ โอ้ เฮ็ดให้หลานชายไปเรียนไปเรียนเล่น
อืม
อยู่อั่น สนามกีฬาโรงเรียน <laughs> อืมนี่ครับมาเบิ่งวิธีการทำว่าวครับ
อืม
ว่าวสองห้อง อันทางในอะแม่นอิหยังครับพ่อน่ะว่าวทางในสองห้องคือกันเนาะ
สองสองห้องคือกัน แม่น
นี่ครับ โอ้มีฮอดธนูบ่พ่อแม่นบ่
แม่น
คุณพ่อเลา พู้นน่ะ ป๊าด มีฮอดไฟครับพี่น้องครับ <laughs> เขาเอิ้นไฟหยังพ่อเนี่ยไฟจอ แอล อี ดี บ่ครับไฟ
แอล อีดี คือกัน
ป๊า
มันสิเป็นอัตโนมัติของมัน
ด อืมมันใช้เวลาได้โดนปานใดครับแบตนี่
ประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมงดับ
นะ
ป๊าดสวยงามสวยงาม ไปเรียนได้จักเดือนจักเที่ยแล้วครับนี่ซื้อมา
แล่นหลายเที่ยแล้ว
มีว่าวสองห้องเนาะ
แม่น
อันนี้ลำใหญ่เขาเอิ้น <laughs> อันนี้ตัวใหญ่ โอ้ ขึ้นดีบ่ล่ะพ่อ
มันดีของเขาอยู่เด้อ
ขึ้นดีอยู่บ่
แม่น
ธนูนี่ก็ดังดีบ่ครับเนี่ย
ดังดีอยู่หวาย
ป๊าด
สนุหวาย
อ๋อต้องต้องไหว้ก่อนบ่ครับ
หวายสนุ
อ๋อไหว้
เออ
อ๋อ อ๋อ ซื้อมาจักบาทพ่อเนี่ยเฮ็ดนี่เฮ็ดเอง
อันนี้สองพัน
สองพันบาทธนูอีกสองพัน
แม่น
ป๊าดเครื่องหมื่นพู้นตั่วนี่
อืม
<laughs> ใจรัก
เพราะ ว่าเขาซื้อมา
โอ้ ซื้อให้ลูกชาย
แม่น ตัวนี้มันติดพังหรือว่าไฟ
อืม
ไฟบ่ฮอด มันสิมันสิเสียแล้ว
เออ แม่นครับมันสิเริ่มเสียแล้ว
เพราะมันไปกระแทกกับดินมัน
โอ้ เอาไปเฮ็ดว่าวต่อพ่อบัดนี้ <laughs> เฮ็ดเฮ็ดว่าวน้อยต่อ โอ้สวยงามสวยงามครับ ตุ่นพันก็ได้บ่นี่
โอ้โห
ห้าพันรวมแล้วได้แล้วนี่
ได้การเลยวะ
เออ ตัววาวสองพันธนูอีกสองพัน <laughs> เครื่องหมื่นอ่ะ
ถึงบ่สองโต
เออ โอ้ย
เอาไปเอาไป
ครับครับเรียบร้อยแล้วครับพ่อ งามงามงาม นี่ครับ มาทำเบาหน่อยต่อ <laughs> โอ้เด นี่บ่ครับลูกมัน
แม่น
นั่นบ่ครับ
ว่า
ว่าวว่าวสองห้อง
ก็คิ้วหน่อย
อืม นี่ห้องที่สองห้องหน่อย <laughs> มีอันนั้นหรือว่าอันเขาเอิ้นหยังอะผาอิหยังก่อน
อ่าทุ่งปูน
ปูน ถุงปูน
แม่น
เฮ็ดไปท่าหลานชาย <laughs> ว่าวนี่เอ่อจักชนิดนี่บ่จักอัน
โอ้หลายอยู่เดะ
แบบนี่บ่ว่าวหลายแม่นบ่
แล้วแต่สิเฮ็ดไปเบิ่งใน TikTok นี่
ว่าวธนูเอออิหยังก่อว่าหยังก่อ
ว่าวอิหยังว่าวควายว่าวจุฬาอิหยังพากันเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
เออ ว่าวจุฬา อืม
ว่าวรูปหำกับนั่นก็มี
ติ <laughs>
เฮ็ด รูปหำเฮ็ดไข่หำสองไข่แล้วก็เฮ็ดเป็นตัว
เออ เออ แม่นบ่โอ้
ปลายแดงจึ่งคือ
เออ
เห็นขึ้นอยู่ใน TikTok โทรศัพท์
โอ้
เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
เอาไปแข่งคือบ่เอาไปแข่งนำเพิ่นนะครับพ่อแข่งทางใดเขาแข่งว่าวทางใด
มันมีอยู่อั่นตรงนั้นจานสารคามเขาไปเปิดแข่ง
อ๋อ
กับทั้งใส่บุรีรัมย์ทั้ง
อืมเขาแข่งนี่เขาแข่งขึ้นสูงหรือจั่งใดหรือจั่งใด
แข่งขึ้นสูงขึ้นสวยงามขึ้นสวยงาม
งาม โอ้
นั่นล่ะ
งามงามงาม
อืม
ว่าวสองลูก
อืมสองลูกสองห้อง
ว่าวสองห้อง
ต้องคิว
<laughs> ว่าวจิ๋ว โอ้นี่ครับพี่น้องครับชมบรรยากาศ การเฮ็ดว่าวครับ ทำว่าว เออ อืม ขนาดห้าสิบเซนบ่พ่อนี่
แม่น
อืม เนี่ย อันไอ้อันว่าวใหญ่บ่หั้นล่ะครับเท่าใด
บ่แม่นสิร้อยอยู่ติ
โอ้
ร้อยคน
ซื้ออยู่ไสล่ะพ่อซื้อเออ
สั่งมาทางเน็ตทางไอ้บ่เขาส่งมา
อ๋อ มันเป็นรูปมาเลยบ่เป็นรูปไอ้ว่าวมาเลยบ่
เป็นเออมาเลยเขาเฮ็ด
เขาส่งมาเลยเหรอครับเขาแพ็กมาจั่งใดเอ้า
ก็
ใส่กล่องใส่ซีลมาแบบดีเลยบ่ครับ
มา เอาเป็นตัวมาเลยใส่รถตู้มา
โอ้เขาส่งรถมาเลย
เออส่งรถมาส่งนี่เลย
อ๋อ
แต่ก่อนแพงค่าส่งมันแพง
ครับ
ของมันพับบ่ได้คือของอื่นนะ
แม่นแม่นครับ
มันมาเป็นตัวเลย
คันหักนี่เรียบร้อยเลย
เนี่ย
<laughs> สองพัน
ธนูมันก็ใส่กล่องไอ้ท่อแป๊บมาเลย
อืม
แป๊บหกนิ้วเอ้ย
ครับ โอ้
ยัดใส่ท่อแป๊บมา
ธนูก็สองพันติ
เนี่ย
ว่าว
ไอ้นั่นเลย
นี่ครับถึงขั้นตอนการใส่เสื้อผ้าให้ว่าว
อืม
<laughs> แม่นบ่พ่อ ใส่เสื้อ ถุงปูน นี่ครับ โอ้ พาพี่น้องมารับชม คิดฮอดตอนไอ้เด็กน้อยนะพ่อเนาะ <laughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่พาแล่นว่าว
อืม
นี่มาเห็นคุณตาพอดีครับพี่น้อง โอ้ กำลังเฮ็ดว่าวให้หลานครับ
ให้พ่อมัน
อืม
บ่มีเสียกเลยเอาปอเลย
อ๋อ
เสียกปอฟันเอา
อืม เอาปอฟัน เอาปอฟันเอา
แม่นอืมบ่มีเสียก
อันนี้เขาใส่เชือกอิหยังพ่อนี่
เสียกไนลอน
ไนลอนธรรมดาเนาะ เชือก เชือกปุ๋ยเราเนาะ ถุงปุ๋ย
อืมเสียกไนลอนใหญ่
อืม
ตัวสาม
อืม ว่าว ว่าวสองหน่วยสองลูก อืม อืม นี่หน่วยน้อย <laughs> นี่หน่วยใหญ่ <laughs> อืม บรรยากาศการทำว่าว อืม เราใส่ผ้าอื่นบ่ได้ติพ่อ คุณตา
มันเฮ็ดง่ายตัวเจ้าโตปูน
อ๋อ
ผ้าอื่นมันก็เฮ็ดง่ายผ้าอื่นมีแต่ผ้าแบบนั้นน่ะแบบเขาเฮ็ดขายมา
อืม อืม เป็นผ้าร่มบ่ครับ เป็นผ้านี่
เขาเอิ้นผ้าอิหยังบ่รู้จั่งซั้น
เออ
มันกันเปียกได้
ฝนก็ได้
เออกันฝนได้
อันคือว่าวใหญ่ว่าหั้นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
มันมีบ้านเราบ่มีขายมันต้องสั่งซื้อ
อัน อืม
หม้องเขาเฮ็ดขายอุปกรณ์มันมี
ครับ
มันมีร้านหนึ่งอยู่ไสสุวรรณภูมิ
ติดไฟพร้อมบ่ครับนี่ ดวงนี้ติดไฟนำบ่ <laughs> แม่น
มีไฟ เนี่ยโอ้เนี่ย มันมีไฟแล้ว
ซื้อไฟ แอล อี ดี น้อยมาใส่นำ
อืม
ผู้ใดคือจามแรงแท้
อืม
อืม หลานเลิกเรียนมาเห็นพอดีเลยดีใจเลยล่ะครับนี่
ยามมื้อแลงมันก็คุมเฮ็ดว่าปู่บ่เฮ็ดให้ว่าสิเฮ็ดเองข้างหลังคุมอยู่
พู้นน่ะ อืม อยากได้ไปแล่นนำหมู่นำพวกเนาะ
อืมมันก็แล่นเล่นของมันตามถนนนี่
ครับ เชือกขาดก็ไปนำเอาอยู่พู้นแหล้ว
เที่ยวตลาดตลาดนี่
ใช้เชือกไอ้ อิหยังน่ะพ่อ
เชือกด้านได้สายสารแหนี่นะ
อ๋อ เชือกสีเขียวเขียวเรานั่นบ่
เชือกขาวสารแห
โอ้ เลือกสานแห
แม่ลองสารแห
อืม นี่ครับ เผื่อพี่น้องเพิ่นบ่ทันเห็นบ่ทันรู้ว่าการทำว่าวเป็นใดเนาะพ่อเนาะ อืม เนี่ย โอ้ กว่าสิได้แต่ละดวงเนาะพ่อเนาะ
มันก็เห็ดแข็งโอ้มีแต่ดวงใหญ่
อืม แม่น
อืม
บักใหญ่ใหญ่ที่เขาแข่งกันน่ะพ่อแม่นบ่
อืม เฮ็ดจากการล้านนะ
อืม
แต่ดวงใหญ่
เอาคนขึ้นไปนำได้พู้นแหล้ว
อืม
<chuckles> เกาะนำว่าวได้พู้นแหล้ว บินไปนำว่าวเลย
คนร้อย
เออ
ดึงบ่อยู่ โอ้กาวปองกาวขวดซื่น
อืม
อืมขวดไปเฮียน
ใช้กาวอิหยังล่ะพ่อนี่
เขาเอิ้นกาวอิหยัง
อ๋อ
ที่โอเอ
โอ้ ที โอ เอ
กาวติดกระดาษ
กาวติดกระดาษธรรมดาธรรมดาเรานี่เนาะ
อืม
อืม
หมดไปแล้วกระป๋องหนึ่ง
กระป๋องจักบาทล่ะครับ กระป๋องน้อยน้อยนี่
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
หมดป๋องหนึ่งนี่ป๋องที่สอง
ครับ ครับ อืม
ขายอย่าง
กำลังลมเนาะพ่อเนาะ
อืม
เออ
ปีนี้ลมบ่ดีคือสิตาย
เนาะครับเนาะ โอ้ ทอนเอาบ่นี่ เลาสิขายให้นี่ พันหนึ่ง
เอาไปให้ลูก
<laughs> แม่นบ่ <chuckles>
แม่จะเมียไปนะ เอาให้ลูก
อืม ลูกสาวผมก็มักอยู่ พาขวัญ ขี่รถไกลขี่รถเลยไปไสก็ ขี่รถผ่านไปไสก็ เห็นว่าวก็อยากร้องได้เดะ
อยากซื้อ
ครับเออ โอ้ เขา อั่น ห้อยตามขายตามถนนแหมข้างถนนแหม
เออ นั่น
มูนว่าวผาแหม
บ่าวป่ามาตัวน้อย
แม่นครับ ดวงน้อยน้อยหางยาวยาวนี่แม่นบ่
อืม ไปงาน
อืม
ไปโรบินสันก็บอกปู่จอดแล้วจอดมีคนรถไฟเต็มเลย
ครับ เออ
ไปจังว่าคิวนะ
โอเคครับพี่น้องครับ เอ้า พาพี่น้องมานี่ล่ะเบิ่งบรรยากาศเก่าเก่า เฮ็ดว่าวแล่นเล่นครับ ยามหน้า หน้าแล้งนะพ่อเนาะ หน้าหนาวหนาวลมวีวี
อืมหนาว
เออ ใกล้เข้าปีใหม่ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องน้องพาขวัญครับ สวัสดีครับ อืมโอ้